สำคัญของวันมาคะบุซาขึ้นสิบห้าคำเดือนสามพระบรมศาษษษสดาได้ประสุมภาษาวกยวดเวลวนได้เกิดเหตุอศจรรย์ประกอบด้วยองค์สี่ดังนี้ 1. เป็นวันศีลขึ้นสิบห้าคำเดือนสามดวงจันทร์เต็มดวง 2. พระพิคุ1นึ่องค์มาประสุมกันโดยว่าได้นัดหมายทางวาจาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ได้ใสให้ไผ่ไปเอิญมาแต่ต่างองค์ต่างกองหูสาพระภิกคุสงทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองผู้มีอภิญญามีฤทธิ์มีตาทิบหูทิบ และนึกซาดได้หู้ใจผู้อื่น 4. พระภิกขุทั้งหมดได้หับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือได้หับการอุปสมบทจากพระสมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระภิกขุทั้งหมดมาประสมพร้อมกันแล้วพระบรมศาสดาได้ประทานโอวาทที่เอินว่าโอวาทาปฏิโมก ที่เป็นอุดมการณลักการและวิธีการในการเผยแพร่คำสอนของพระอ,องค์มีดังนี้ 1. เกิดเป็นคนต้องอดทนจึงจะได้ดีถ้าว่ามีความอดทนแล้วก็จะเหตุอย่างให้สำเร็จได้ยากเพราะว่าตอนเกิดมาก็พ่อความทุกข์แล้วเมื่อชีวิตเป็นทุกข ก็ต้องอดทนสู่ต่อไปเพราะความอดทนเป็นเครื่องเผาผ่านกิเลสที่ดียิ่ง 2. พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้สอนคือกันว่าพานิพานเป็นสุขอย่างยิ่งอดทนไปเถิดจะได้ไปพนิพานถ้าบ่ทนก็บ่ได้ไป 3. นักปวดที่ข่าสัตว์อื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นนั้น โบแมนสมณะเลยในขณะที่ไปยังโฮอดพนิพานให้สงบสงเงียมเกี่ยมโตย่าไปเฮตบาบตื่มอีกเพราะมีกฎแห่งกรรมควบคุมอยู่ถ้าก็เว้นตื่มบอว่าด้วยเรื่องอันใดก็ตามแสดงว่าบอดทนถ้าบอดทนก็ไปบ่ฮอดพนิพาน หลักการคือกฎเกณฑ์สำคัญของสาวผุดในการตัดสินใจว่าจะเหตุหรือปะเหตุอันใดถ้าพิษหลักการก็บ่เหตุถ้าบ่พิษหลักการจึงเหตุมีสามข้อคือหนึ่งปะเหตุบาปทุกสนิทจะบาปหลายหรือน้อยก็บ่เหตุเพราะมีกฎแห่งกรรมบังคับอยู่ดังนั้น จะเฮ็ดอย่างในชีวิตต้องถามตนเองก่อนว่าบาปบอ่อถ้าบาปบ่อเฮ็ด 2. ทํทำความดีให้เต็มทีความดีอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ถ้ามีโอกาสต้องเฮ็ดให้เต็มทีเพราะความดีบางอย่างเขาเองก็บมีโอกาสได้เฮ็ด 3. กันจิตของตนให้ใส่ตลอดเวลา มันนั่งสมาธิบอให้ขาดเมื่อใจใสหลายเข้าจึงจะเห็นพาิใพ,พานได้วิธีการคือแนวทางปฏิบัติตนอันเป็นคุณลักษณะที่ดีของสาวผุทธและสาวโลกมีหกข้อหนึ่งพระอรหันต์หรือพระอาจารย์ผู้เผยแร่คำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องบาวาให้บจมตีบนินท้าไผ่ให้เว้นจากความสัวทางวาจา 2. บดทำให้บเปียดเปลี่ยนบดทำให้ไผ่ให้ได้หับความเดือดห้อนให้เว้นจากความสัวทางกาย 3. สำรวมระวังในศีลและมารยาตให้ดีต้องมีศีลสองห้อยสเจ็ดข้อ 4. ฮู้ประมาณในการบริโภคต้องสันโดยหู้จักประมาณขับมาให้พอประมาณซำพอแต่ให้มีชีวิตอยู่รอด 5. เลือกนอนเลือกน่งในบอนสงบต้องเลือกนอนเลือกน่งในบอนสงบจะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียร 6. หักษาใจให้สงบโดยการเฮตุสมาธิทุกอิริยาบถทั้งยืนยางนั่งน,นอนเขาได้เงียนู้ความหมายและความสำคัญของวันมาคะในหัวขอ้อใหญ่แล้วดังนั้นจึงขอเชินส้วนผู้มิบุญทุกทานไปสวนบุคคลอันเป็นที่หักมาห่วมกันจุดโคมมาฆะปะทีบ เป็นพุทธบูชาโดยพร้อมเพียงกัน